มามามาสักคนหนึ่ง
ช่วยแชร์หน่อย อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับผมสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจอีซูสาขาพัทยากลางสายสองทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
เอส ซี ฟูครับอันนี้หัวหน้าผม เอสซี
ผม X นะครับ
เอ็กซ์ นะครับใช่วันนี้เราก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เราก็มามาทำรายการวันนี้เราจะมาแกะตัวอย่าง
วันนี้เรามาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าก่อนรถเปิดตัวเนาะเราจะมีเขาเรียกว่า
teaser
teaser หรือภาษาไทยเรียกว่า
ตัวอย่างอ่า
ตัวอย่างนะตัวอย่าง
ใช่
ถือให้ให้อันนี้ TikTok ใช่ไหม
แต่อันนี้ TikTok
อ่าโอเคเราก็มองสองกล้องเลย ตึงตั้งตึงตั้ง
อะไรอีกครับ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเพิ่งตัวเตี้ยตัวสูง ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
มี
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ไม่รู้จริงเหรอวะ
มีโบชัวอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ น้องเจนโบชัวมีใช้ใช้ใช้เป็นไหมโบชัว
ไปเรียนในโอโม่อะ
เออ ใช้เป็นประโยชน์นะ
<laughs> นี่ เรามาถามมาถามข้างๆผู้จัดการด้วย
เออถามผู้ใหญ่กันด้วย
โอ้โห
ใช่ไหมมันใช่เวลาไหม
เออ
ไม่มันใช่ไหมที่ต้องถาม
เออแล้วโบชัวก็มี
<laughs> มัน เออ
อันนี้อันนี้สนุกสนานก่อนก่อนเข้าเรื่องอ่าเนี่ยเป็นการแซวกัน
อ่าโอเคแต่
พี่นกพี่นก
พี่นกโอ้สวัสดีครับ
อ้าวพี่นก สวัสดีครับพี่โอ้โหนี่ต้องบอกว่า
เขา
ดูเพจอะดูเพจ
พี่นกนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเลยนะครับพี่นก
ตั้งแต่สมัยอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ก็ไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาก็ยังยังเป็นแฟนพันธุ์แท้เราอยู่
ใช่ ใช่พี่นกขอบคุณมากๆเลยครับขอโอ้
ครับ พี่นกอ่านี่นี่นี่
อ่านี่พี่นก
ผมต้องกดดูไงเฮ้ยอุ้ยภาพสวยว่ะ
อ่า ใช่ภาพสวย
ชิภาพโคตรหล่อเลยอ่ะ
ใช่ ก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยต้องพูดถึงพี่นกแล้วฝากประชาสัมพันธ์ให้ร้านพี่เขานิดนึงละกันไหนๆก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ใครอยากซื้อซื้อหนังสือการ์ตูนหนังสือพิมพ์ตอนเช้าไปหาพี่นกได้ที่ร้านนะครับแกจะขายอยู่ตรงสี่แยก
อ่าอ่า
ที โอ ที
ใช่เขาเรียกว่าแยกสื่อสารนะ
อ่า แยกสื่อสารนะครับภาษาบ้านเราเอ้ยภาษากลาง
ถ้าเราลงมาจากพัทเราจะลงมาพัทยากลางเนี่ยอยู่ซ้ายมือ
ใช่
อืม
เจอเลยเจอร้านแกพี่แกจะเปิดร้านเช้ามาก
เจอเลยเจอแล้วก็เจอแกอยู่หน้าร้านตลอด่พี่แกจะดูอยู่ตลอดแล้วก็จะดู
ใช เจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าพี่นกจะอยู่หน้าร้านแล้วเปิดร้านเช้ามากสวัสดี
สี่คนละเฮ้ยทำไม
กล้องโคตรแจ๋ว
มันหล่อจังวะ
ไอโฟนเห็นจะเสียตังค์ซื้อมือถือนะครับ
โคตรหล่อเลยใช้แอปอะไรป่ะเนี่ย
อืมอ่ะนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ
โอเค ด้านหลังเราเลย
เอ่อก็คือทีวีรุ่นนี้สามสิบสี่นิ้ว
ใช่ ซัมซุง
ชาร์ป
ชาร์ป
ไม่ใช่นะครับก็หลายๆท่านนะครับคงเห็น กระแสมิวเดอะนิว
อ่า
มิว เอ็กซ์ ที่กำลังจะมา
เห็นกระแสไม่เท่าไหร่ลูกค้าเขาคงตอนเนี้ยที่เป็นลูกค้าจองก็แล้วรับรถไปแล้วก็มีเนาะ
อ่ะ ครับ
เขาจะเห็นสถานการณ์เรื่องรถ
ครับ
ที่อ่าไม่มีในสต็อกแล้ว
ไม่มีในสต็อก
ใช่ไหมเจอกันมาหนึ่งเดือนเต็ม
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่ ยังหารถ มิว เอ็กซ์ อยู่ไม่ต้องตกใจนี่เลย มาแล้วครับ
วันที่สิบสองตามกำหนดการจะเปิดตัววันที่สิบสองนี้
อ่า
แน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
จองได้เลยจับจองกันได้เลยครับเพราะว่าใครที่จองก่อนไฟแนนซ์ผ่านก่อนสามารถตัดรถได้เลยนะตั้งแต่หลังที่สอง
อ่า ใช่ วันที่สิบสามตัดรถได้เลยไหม
อ่าตัดได้เลยตัดได้เลยตัดได้เลย
อ่า สิบสามตัดได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะ โอ้ย
สเต็ปซิลไม่ใช่นะ
<laughs> มันติดลำคอ
อ่า
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
อ่าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าวกเข้ามาเรื่องวกเข้ามาเรื่องก่อน
ขายยาก่อน
<laughs> ขายยา โอเค เราจะบอกว่าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ มิวเอ็กซ์ เรา
ครับผม
จองมาก่อน
อ่ะ
อ่า
ไฟแนนซ์ผ่านก่อนได้เปรียบ
<laughs> ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนนั่นแหละ
ถูกต้อง
ใครที่ผ่านไฟแนนซ์ก่อนมีใบ พี โอ ก่อน เราสามารถแก้ไขรุ่นได้ราคาได้
ครับผม ครับผม
ถ้าราคาไม่แตกต่างกันมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย อาจจะมีปัญหาเรื่องยอดผ่อนเพิ่มมานิดหน่อยแต่คุณได้ลดก่อนใคร
หมื่นห้า ใช่ครับและที่สำคัญนะ
อ่ะเรามาดูกันด้านหลัง จริง ๆ ใจอยากขึ้นภาพนิ่งนะ โอเค ไม่ใช่ โอเค สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองอคุณทิวกร
สวัสดีครับสวัสดีคุณติมด้วยนะครับ
อ่าเป็นทีมงานการแข่งขันของเรา
อ่าทีมงานอ่าทีมงานทีมงาน
ไม่ได้เข้าเรื่องสักที
เออไปเรื่อย
โม้ไปไกลเลยโอเค
เออ
ด้านหลังเราคือ
มา เดอะ
อ่าขอบคุณคุณคุณโนอีกทีหนึ่งครับ <laughs> วัน
ไหนอ่ะ
วัน
ขอดูเพจหน่อยขอดูเพจหน่อยใครมา
ผมแซวเล่นไง
เอ้า
ให้มันตื่นเต้นไงมึงไม่อธิบายข้างหลังสักทีเออ
อ๋อ อ่ะโอเค มิว เอ็กซ์ The Next Peaks Coming Soon นะครับอันนี้เราจะมาแกะตัวอย่างกันนะครับอ่า
อ่าฮะ ไอความหมายมันคือยังไงความหมาย
น่าจะคือแบบจุดสู่จุดสูงสุดละ
จุดสูงสุดของมิติใหม่นะ
อ่า ใช่มิติใหม่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆท่านก็คงเห็นตามเว็บไซต์ของตีเพชรแล้วนะครับที่
มิติใหม่โอเค อ่า
All New Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
ของตีเพชรเองแล้วก็ตามเพจต่างๆที่เขาลงเกี่ยวกับพวกนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็น Mas Auto Car อ่า
อืม
Auto Life Thailand
เพจใหญ่ๆ หลายๆหลายๆเพจเนาะ
ใช่ครับ แล้ว หลายๆคนที่เดาในทาง เอ ไอ ที่เขามีที่เราเห็นก่อนหน้าใช้ที่เป็น เอไอ
เออ
ทำอ่ะอันนี้ไม่ต้อง เอ ไอครับอันนี้ของจริง
เรา เราก็ไม่กล้าลงเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า อันไหนมันจะจริงหรือไม่จริงนะ
จริงอันไหนปลอม
บางทีเราแค่เราไม่กล้าภาพออกอะเราแค่บอกว่าเออมันมีจริงเราอะไรจริง
ใช่ เออ แต่อันนี้จริงแน่นอน
วันนี้เรามาเจอกันว่า
ครับ
สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วได้เพิ่มมากขึ้นมีอะไรบ้าง
ครับผม อ่ะ
อันดับแรกเลย
เสียดายขึ้นภาพนิ่งไม่ได้อยากเห็น
พี่ขึ้นภาพนิ่งได้ไหมพี่
ขึ้นภาพนิ่งได้ไหม
เอา ได้ไหมไม่ได้
อ่ะนะครับภาพนิ่งอยู่ในกลุ่ม
ปกติปกติพี่อ้วนก็จะทำโน้ตบุ๊กขึ้นได้นะ
อ่ะ
อ่าโอเคเขาให้ดูใน
อันนี้หยุดหยุดได้ไหมสามารถหยุด stop ก่อนได้ไหม
หยุดได้หยุดได้
อ่ะไม่ใช่สามารถไม่ได้นะครับอ่ะ
เอารีโมทมาดิรีโมทมา
อันนี้ผมเดี๋ยวขออนุญาตใช้รีโมทแป๊บนึงครับ
ทำได้ทำได้มา รีโมทเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพร้อมกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้มาใหม่
ครับ
อะไรบ้าง
อ่ะโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาที่อันดับแรกเลยเนาะก็เอ้ยโอ้โหแม่งไม่ทันวะ
เดี๋ยว อ่ะตรงนี้ก่อนอ่ะ
มันมืดว่ะ
ไม่เป็นไรนี่ฮะ
โอเคสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ
ไฟหน้าใหม่ไฟหน้าเดิมมิว
ไฟหน้าหรือหรือ
เอ็กซ์ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าเป็นเป็นรูปเหมือนลูกศรนะคันศรเนี่ยเป็นแบบนี้อันนี้คือ
อ่า เล็กลง
เล็กลงแล้วก็ดู
ดีไซน์สปอร์ตมากขึ้น
ใช่
ผมว่า
อารมณ์เหมือนพวกซูเปอร์คาร์
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหรูแบบสไตล์ luxury
เออ
ใช่ปะ
ถูกต้องอันนี้ดีอันนี้
ใช้คำนี้ได้ไหม
เยี่ยม
ใช้คำนี้ได้เนาะ
ใช่เพราะเดิมไฟ มิว เอ็กซ์ จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่มานี่เป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
อันนี้คือเพียวหลีเล็กลงกว่าเดิมแล้วก็ขอภาพต่อไปครับภาพต่อไปนิดนึง
ดูจาก
อ่ะอยู่อยู่ตรงนี้ coming soon
อ่า
เนี่ย ปกตินะ ไม่ว่าจะ teaser อีซูทุกยี่ห้อ ไอตัว coming soon อ่ะจะไม่เป็นสีนี้
จะไม่เป็นนี้
มันจะต้องมีนัยยะ
มันบ่งบอกว่าอะไร มันบ่งบอกว่าอะไร
หรือที่มาสำหรับหัวหน้าหัวหน้าคิดว่าไง
ผมมองว่าสิ่งที่จะได้เพิ่มเข้ามาในตัวอ่า the
ขอกด play อีกนิด ได้ไหมที่ที่มันมีรูปไอ้ไฟตรงนี้สองสอง
the next peak เนี่ย อ่า
นิดนึง
ให้มันให้มันคล้องจองกันใช่ไหม
เออเออเออเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่ง
ลุ้นกันลุ้นกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังยังอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยมา
อึ๊บ
โอ้โหพอดีเลยโคตรแม่นเลยเฮ้ยสุดยอดมือไวมาก
ไหน ตรงนี้คือ
อันนี้ผมว่าเป็นกระจังหน้า แต่เมื่อกี้ก่อนที่จะมีไฟตรงนี้ขึ้นมานะไฟเนี่ยไม่รู้ไฟหรือเปล่า หรืออาจจะแถบสะท้อนแสง
อาจารย์ว่าเป็นอะไรนะ
มีคำว่า อาร์ เอส
อาจารย์ว่าเป็นอะไร
ผมว่าเป็นโลโก้มากกว่า เป็นไฟทับทิมสะท้อนแสง
ผมมองว่าอะไรรู้ป่ะ ผมมองล้ำเลย
Daytime
ผมมองว่าเป็นตัวเหมือนไฟหรี่ ที่อยู่ในวงไฟในในกรอบไฟอะ
Daytiming Light วงแหวน อ๋อ
เพราะผมเห็นรุ่นหนึ่งที่มีแบบนี้
อ๋อโอเค
เป็นรถเป็นรถ
อ่าต่างแบรนด์ต่างแบรนด์อ๋อโอเค
อ่า อ่า
ผมนึกออกแล้วมีรุ่นเดียวที่มี
นึกออกไหม
อ่า
อ่าอันนี้ผมผมนึกเฉยๆนะ
โอเคโอเค
เพราะว่าทุกคนก็ต้องมาลุ้นเหมือนกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่ใช่ถูกต้องมีรุ่นเดียวที่มีตอนนี้
ใช่ เพราะว่า เขาเรียกว่ากี่ปีอะตั้งแต่ สองพันยี่สิบ มีเวสสองพันยี่สิบ
เออ
เราอะ
ครับ
เวลาเขามีภาพ teaser coming soon แบบเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นภาพสีขาวธรรมดา ตัวหนังสือสีขาวธรรมดา ทุกอย่างธรรมดาหมดเลย แต่ปีเนี้ยมีลูกเล่นที่เป็นฉากสีเขียว เดี๋ยวจะให้ดูฉากด้วย เขาทำมาเพื่ออะไร
แต่จริงผมแอบตื่นเต้นนะ เพราะว่าตอนที่เปิดตัว มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบเนี่ย ผมไปไปไลฟ์สดที่สยามพารากอนเลย
อ่า
อันนี้ศูนย์ศิริกิติ์แล้วคิดดูดิ อันนี้อันนี้มีเหตุผลเห็นด้วยครับ แล้วเมื่อกี้มีคำว่าตัว
อ่า
อาร์ เอส อยู่อาร์
อาร์ เอส
เอส นี่ผมไม่รู้หมายถึงอะไร
ใช่เดี๋ยวเราก็จะมามาเจาะลึกกัน
ขอขออนุญาตถามนิดนึงอีกแบรนด์หนึ่งมันจะมีแบรนด์หนึ่งที่คำว่า อาร์ เอส มันหมายถึงอะไร เป็นรุ่นพิเศษใช่ไหม
มันคือตัวท็อปตัวท็อป
อ๋อ อย่างอย่างค่ายค่ายหนึ่งจะมีคำว่า
ท็อปสุด
อาร์ เอส นะ
ใช่สปอร์ต
เอาเอาคือตัวท็อปสุดอ๋อ
ใช่มันจะมี มันจะมีชุดแต่งอะไรของมันที่ ถ้าอีซูซุเราจะเป็น X Series
ครับ
อ่าจะมีรุ่นสเกิร์ตรอบคันที่มาจากโรงงาน
อ๋อ อ่า
เบาะภายในสปอร์ตที่มาจากโรงงาน
เปลี่ยนเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีใหม่
คอนโซลที่มาจากโรงงานเนี่ยผมว่าน่าจะมาแทนแพนทอม
ครับ เอ้ย มีเหตุผล เอ้ยไอเดียนี้ดีเหตุผล
ใช่ ใช่ อันนี้ที่คิดไว้นะทำการบ้านอยู่ใช่
เอ้ยอันนี้ดีก็คืออาจจะเปลี่ยน คือ มิวเอ็กรุ่นเดิมก็ยังมี
แต่ยังไม่ เราจริงๆอ่ะจะไม่มาบอกวันนี้ด้วย อาจจะไปแบบไลฟ์สด present อีกทีหนึ่งว่าว่าเราคิดว่าอาจจะเป็นตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวท็อปสุดเลย
เรื่อยๆ แต่ผมคิดว่า teaser ไม่ได้มีชุดเดียว อันนี้คือปล่อยโฉมแรกให้ยนโฉมก่อนคือเห็นนิดนึงก่อนแล้วจะค่อยๆเผยออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยจนกว่าจะเปิดตัว
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวให้ดูดูอันต่อไป นี่
นี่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 
เนี่ยเขาทำเขาทำเพราะอะไรเออ
เห็นไหม ทำไมอันนี้ไม่มี อาร์ เอส ครั้งนี้ภาพเหมือนกันเลย
ใช่
สีทำไมต้องเป็นฉากเขียวครับ
อืม นั่นแหละ
น่าสนใจนะที่ว่ามาเทนแฟนทอม เอ้ยคุณไอเดียดีมากเอาไปสิบกะโหลกเลยที่ผมชอบเอาเป็นหนึ่งชุด
ใช่ ไม่มันอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นมาตัวตัวท็อปมันทำทำเพราะว่า
อันนี้อาจจะเป็นรุ่นตั้งแต่ Active ถึง Ultimate
แต่ผมมองบอกก่อนผมบอกก่อนเลยนะ
อันนี้อาจจะเป็น Ultimate Phantom
ผมฟันธงอันเนี้ย เรายังมีตัวเริ่มต้นของ มิวเอ็กซ์ ให้จับจองเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม Active
เพราะว่าค่ายของเรานะ เป็นค่ายขายตัว Active ยอดขายอันดับหนึ่ง
ใช่
นะ
ต้องบอกว่า พี พี วี เจ็ดที่นั่งที่ลาไม่เกินล้านสองเนี่ยของเราขายดีสุด
ของเราขายดีสุดอันดับหนึ่ง
ผมบอกเลยครบ
ยังมีอยู่อันนี้ที่ที่จะฟันธงนะยังไม่รู้นะยังไม่รู้ยังไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวดูอันต่อไปสีเขียวอะ
เนี่ย ผมว่าอะไรเนี่ยเหมือนกันเลย
เห็นปะ
อันนี้อาจจะเป็นเฟนทอม
อันนี้มีอาร์ เอส อะ
เออนั่นน่ะสิ
เอ อใช่แต่ไฟเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกอะว่ามิว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มิวเอ็กซ์ ของเราตั้งแต่พศสองพันยี่สิบเนาะ
อืม
ที่ตลาดสองพันยี่สิบเราอ่ะจะมีตัว Active ของเราอ่ะออปชั่น จะได้มาคล้ายๆกับตัวท็อปบางอย่างที่มันได้มาเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้าอย่างเงี้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่
เบรกมือไฟฟ้า มีให้แต่ตัวเริ่มต้นเลยใช่พร้อมเลยออโต้โฮ
เรามาลุ้นกันว่าหลายๆคนบอกว่าอยากได้กล้องรอบคันอยากได้อะไรนะพวงมาลัยไฟฟ้า
อืม
อยากจะได้อ่าที่ที่เขาคอมเมนต์กันมาเยอะ
จริงๆกล้องรอบคันอ่ะ มันใช้ได้แค่ตอนเดียว
อือฮึ
คือตอนที่รถวิ่งความเร็วไม่เกินยี่สิบ
สูงไหม
ที่เหลือมันก็จะดับ
ใช่ไหม
จากที่ผมลองมาสองแบรนด์คือเขาไปดูตอนถอยเข้าถอยออกแค่นั้นเองแต่ของเราไม่จำเป็น
อ๋อ เฮ้ยคุณเป็น spy spy ไปทดสอบที่อื่นมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าแต่ของเราอ่ะเรามีเซ็นเซอร์อยู่แล้วไง
อ่า
เรามีระบบการ
ของเราของเรามีเขาเรียกว่าระบบ เอ ดี เอ เอสอ่าเขาเรียกว่า
อ่ามีเอดัส
เอ ดี เอ เอส เนี่ยมันก็มาทดแทนสิ่งที่ที่ลูกค้าต้องการแหละแต่เราใช้ให้มันเป็นประโยชน์แค่นั้นเอง
แต่หลังจากที่ผมไปสิงตามเพจมานะอาจารย์ไอ้หัวหน้าเออมันมีระบบหนึ่งที่เขาอยากมีคือ
ไปสิงเลยเหรอ
อาร์ ซี ที บี เหมือนเหมือน V-Cross ของเราเหมือนตัว M
มีอยู่แล้ว
อธิบายนิดนึง อาร์ ซี ทีบี
มีมีมีจริงๆแล้วว่าของเราอ่ะมันมีพูดย้อนกลับไปก่อนว่า ระบบ มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบตัวท็อปเรามี
ครับ
อาร์ ซี ที เอ มาก่อนแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนขนาดถอยหลัง
อ่า ครับ
อ่าเรดาร์เซนเซอร์เราจะจับตรวจสิ่ง
ครับ
เนี่ยคนเดินมาฝั่งซ้ายกว่างขวาของเราอ่ะมันจะ
กีดขวาง ครับ
เตือนด้วยเสียงแต่ไอ
ครับ
อาร์ ที ซี บี ที่ลูกค้าหลายๆคนเชิงลึกเขาอยากรู้นะเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบ
อยากรู้เออช่างลึก
เบรกช่วยเบรก
เหมือนรถสี่ประตูเราใช่ไหมเวลาสมมติว่าผมถอยแล้วมีมีหมาวิ่งตัดมามันก็จะเบรกอ่า
อ่า ถูกต้องหลายๆคนบอกว่ามันจะมีในเหมือนในตัวท็อปของกระบะสี่ประตูยกสูงไหม
เขาอยากให้มี
ผมว่ามีอ่ะผมว่ามีเพราะว่ามีเพราะว่ามี
เขาขอให้มีเขาอยากให้มีเขาเขาอยากได้ นะครับเขาอยากได้
เพราะว่ามีแต่ก็อาจจะไม่รู้อาจจะไม่มีเพราะว่าอาจจะด้วยเซนเซอร์ของตัว step sensor มันมีคู่กับตัวเซนเซอร์ถอยหลังอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มมาให้ไหมมีผลอะไรกันหรือเปล่า
เลยได้ มันมาอยู่แล้ว อืม แต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเขาอยากให้มีกล้องรอบคันเอาไว้ช่วยเวลาถอยเวลาขับใกล้ๆใช่ครับ
อืม ใช่ไหม แต่ผมขาย
จริงๆหลักสำคัญ
มิวเอ็กซ์มาขายมิว
อืม
เอ็กซ์ มาก็ไม่เคยขายเพิ่มออปชั่นกล้องให้ลูกค้าเลยนะเพราะลูกค้าจบด้วยระบบ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเพราะมันไม่
เอ ดี เอ เอส ของเราแล้ว
ใช่ครับครบจบที่ใช่ใช่
ใช่มันครอบคลุมหมดแล้ว ใช่ไหมมีระบบ บี เอส เอ็ม อ่ามุมอับสายตา
เออ ใช่เตือนเตือนทั้งกระจกเตือนทั้งอะไรเซ็นเซอร์ก็เตือนร้อง
มีระบบ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไหมเดี๋ยวผมให้ดูภาพต่อไป
อ่ะ สมมติว่าคนที่อยากให้มีอ่ะคือมีสองระบบนี่แหละกล้องรอบคันกับ อาร์ ซี ทีบี
ใช่คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราจริงๆอ่ะเขาอยากให้มี
ใช่ อาร์ ซี ที บี แต่ผมแอบบอกว่าอยากลายล้อแม็กคงจะเปลี่ยนด้วยแต่เหมือนเดิมผมคิดว่าน่าจะเป็น
ลายล้อแม็กเหรอ ลายล้อแม็กเออ
น่าจะเป็นสิบหก สิบแปด ยี่สิบเหมือนเดิมเนาะสิบหก สิบแปด ยี่สิบเหมือนเดิม นะครับ
สิบหก สิบแปด ยี่สิบหมายถึงว่า
ล้อล้อตัวเริ่มว่าสิบหกเออสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ถามว่า ตัวชุดชุดซ่อมลมยางอะไหล่ตัวนั้นอะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ยังอยู่ยังอยู่
อ่านะครับ
ชุดซ่อมลมยางถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะ
ดี หล่อหล่อเลยเว้ยโอ้โห
เป็นคนไทยเนาะคนไทยเราชอบอะไรที่มันง่ายๆนะจริงๆอันนี้ง่ายกว่าตัวชุดซ่อมอีกนะ
อืม ง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่านะ
ผู้หญิงก็ทำได้นะ
ใช่จริงๆเดี๋ยวเนี่ยเรามีสมาชิกเยอะเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการ
ขายยางอะไร
ไขยางอะไหล่เพราะหลายๆท่านโทรมา
แล้วก็การใช้ไอ้ที่ชกไอ้ที่แม่แรงเขาค้ำตรงไหน
อ่าคำตรงไหนเนี่ยเราทำกันได้
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้ เออเออเขาท่าดีไอเดียนี้เดี๋ยวไปกันบ้านจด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 
ใช่ ทำได้ทำในห้องแอร์นี่ก็ได้นะทำในรถใหม่ของเราอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอยู่แล้ว
ได้ครับ ได้ครับได้ได้ ใช่นะครับ
ใช่มีมี
เนี่ยหลายคนอยากให้มีว่าดูซิว่ายางอะไรจะมีไหม
มีคำถามไหมมีคำถามไหมในช่องทาง TikTok แล้วก็ YouTube เรามีคำถามไหม
ไม่มีเลยโหแต่หลงกล้องกล้องกล้องโคตรเนียนเลย
ถ้าตอบได้เรา เออกล้องนี้จัดเราพยายามจะตอบให้ทุกทุกทุกท่านเข้าใจเพราะบางทีอ่ะเราเป็นที่ปรึกษาการขายเนาะ
เสาอากาศเออในเพจเขาบอกว่าเมื่อไหร่เสาจะเป็นครีบฉลามเหมือนเดิมมันเคยมีรุ่นหนึ่งผมไม่รู้ว่าของที่ที่ของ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 บอสผมใช้เนี่ยเป็นเป็นเป็นครีบฉลามใช่ไหมครับอ๋อนี่เป็นครีบใช่ไหม
คลิป ของคลิปฉลาม
อ๋อ
ของของตัวของของผู้จัดการเราเป็นคลิปฉลาม
ของเราเป็นครีบฉลามไหมตัวขอบไอ้พวกอันติเมทพวกอะไรก็ยังเป็นเสาเสา
ของเราคลิปฉลามหมดแล้วครับเป็นคลิปฉลามตั้งแต่สมัยก่อนเป็นตั้งแต่ตัว
ครีบฉลาม ดี เอ ดี วี ดี
Elegant
อ๋ออิเล็กกัน
เนี่ย Elegant เราเป็นคลิปฉลามแล้ว Ultimate เราเป็นคลิปฉลามจะมีเสาก็คือ
อ่า โอเค
ข้างหน้าไม่มีเห็นไหม
Active
เอาเขาเอาตัวท็อปมาแต่ผมไม่รู้ว่าข้างล่างถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไม่มีก็เท่เลยนะอันนี้ถือว่า ผมว่าน่าจะขายดีมากกว่าเดิม
แจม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 
ไฟทับทิมด้านข้างน่าจะหายแล้ว ตัว Active มันจะมีไฟทับทิมด้านข้าง
อ่าแทน
ผมว่าน่าจะหาย
ก็มาอยู่ที่กระจกให้หมดเลย
อยู่อยู่ที่ อยู่ที่ไฟ
เออกระจกให้หมดเลยเนี่ยตรงนี้ไฟแน่นอน
ไฟ
เนี่ยไฟแน่นอน
แต่ผมอยากเห็นแม่ง
รูปภาพเสียดายภาพภาพภาพนิ่งมาแล้วแต่เราจากไม้เอาโต๊ะคาแต่ว่าเราเอาขึ้นไม่ได้เสียดาย
มันมันมีภาพชัดกว่านี้ ใช่ป่ะ
ไปดูหน้าเพจแล้วนะครับผมพวกพวกเราโพสต์ตามเพจส่วนตัวไปแล้ว
โพสโพสไปแล้วโพสไปแล้วแต่จริงๆแล้วว่าผมบอกเลย มิวเอ็กซ์ เดี๋ยวคอยดูนะปีนี้ จากยอดการจับจองยอดขายเราผมฟันธงเลยดี
อย่างที่หัวหน้าบอกครับจองก่อนไฟแนนซ์ผ่านก่อนได้เปรียบคุณได้รับรถก่อน
ถูกยิ่งปีหน้ายิ่งดีมากกว่าเดิม
ใช่
เพราะว่าด้วยระบบของเรา หลายๆความต้องการของลูกค้านะก็ใส่มาให้กับตัวนี้หมดเลยนะ The New อะไรนะ The New อะไรนะเฮ้ย The รุ่นใหม่ของ มิวเอ็กซ์ อะไร เอาใครทายได้มีรางวัลป่ะเออให้ลูกค้าเล่นกับเราไหม
หมวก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 เอสปอร์ตี้หมดยังหมวกเอสปอร์ตี้
เออเออ เฮ้ยหมวกหมวกน่าจะหมดแล้วน่าจะ เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงครึ่งก็ไปเจอกับผมได้ที่บูธนะครับ
พัทยาใต้
อ่าโลตัสพัทยาใต้เรามีบูธอยู่เรา <coughs> โฆษณาหน่อย เราจะไปดูตรงไหนกันต่ออ่ะ
The Next Peak
The The Next Peak ไม่ใช่ The New The Next Peak
เออ The Next Peak
อ่า อุ้ยเราก็ได้ข้อมูลเยอะนะเนี่ยพูดถึงถ้าใครมาเข้ามาดูเราย้อนหลังเกี่ยวกับ
ใช่
การให้ดูตัวอย่าง เนี่ย
เดี๋ยวผมคิดว่าทางตีตีเพชรคงจะปล่อยกระแส
เห็นปะ
teaser มาเรื่อยๆ
แต่ผมมองว่าไฟนะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ผมว่ามันมันเป็น Daylight Time
แต่ผม confirm นะ
อ่า confirm ยังไง
ว่ายังไงเครื่องพันเก้าสามจุดศูนย์เหมือนเดิม
เครื่องเหมือนเดิม
ตามการแสบอกสองจุดสองใช่ไหมยังครับอีกนานยังไงพันเก้าสามจุดศูนย์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ของเราเน้นมีให้เลือกสองเครื่องยนต์
ไม่เพราะว่ากำเครื่องยนต์เราตอนเนี้ย มันก็เป็นเครื่องยนต์ที่ดีมากๆแล้วนะ หนึ่งจุดเก้า ก็เน้นประหยัด สามจุดศูนย์ ก็สำหรับ
แรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้น
แรงบิดแรงท้องที่ที่ต้องการเพิ่มมากขึ้น
มีคนถามถึงในเพจเขาบอกเขาอยากให้มีเกียร์กระปุกเหมือนที่เคยมี
มิวเอ็กซ์ เนี่ยนะ
เออเคยเคยอาจารย์ประธานรุ่นเกียร์กระปุกไหม
โอ้โห ทาน luxury
luxury ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ มิวเอ็กซ์เรามีเกียร์กระปุกไว้นะ
รุ่นนั้นที่เราต้องขาดขาดหายไปเพราะว่ามันขายได้บางพื้นที่
เนาะ
ขายได้บางพื้นที่หนึ่ง เจ้าของอู่รถแต่ง แถวปทุม
อ่าครับ
ปทุมเราขายได้เยอะนะ เราที่ได้ที่ได้ที่ได้ข้อมูลมาจากพี่พี่อ้วนสมัยก่อน
ที่เป็นเกียร์กระปุกใช่ไหม
luxury หายไปปทุมมียอดขายสมุทรปราการ
ครับ
จะเป็นแหล่งที่ใกล้สนามแข่งขันรถยนต์
อ่า speedway เนี่ย
อู่อู่ซ่อมรถยนต์แต่งเยอะๆเนี่ยเขาจะเอาตัว luxury ที่เกียร์กระปุกอะไปไปทำ
ไปปรับแต่งไปจูนเพิ่ม
ใช่มีมีทุกวันนี้ก็ยังมีคนขับอยู่นะ
อ่า
แต่ว่าด้วยจำนวนยอดการขายที่มันมันยังไม่ได้โตมากเขาก็เลยต้องยุบ luxury ไปมาเป็น elegant เลย
เพราะเขาเพราะเขามองว่าการการที่แบบซื้อรถระดับล้านกว่ามาขับเกียร์กระปุกมันก็มันมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกียร์กระปุกอ่าใช่ใช่เพราะว่าเกียร์ออโต้เราอะเราสามารถเป็น Litronic
อิเล็กทรอนิก
manual ได้
เปลี่ยนเกียร์เองได้
ถูก
ได้ใช่ตบเข้าหาตัว
เขาก็เลยต้องตัด แล้วซิ่งได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะมีอะไรนะพวงมาลัยอะไร paddle shift
ถามแป้งมันเดี๋ยวก็เหมือนไอ้ไอ้
เจนเจน
เจน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> มันได้คำตอบยังไม่รู้เนี่ย
อย่าไม่รู้โอ้โหก็เลยชี้ไปให้วัวชัวร์วัวชัวร์ไป
<laughs> เจน แล้วหนูได้คำตอบยัง โอเค โอเค
เติมดีเซลหรือเบนซิน
คุณไปพูดอย่างนั้นได้ไงเขาเป็น top sales โอ้โหเออ
ดีไม่รู้เลยเลย อ่ะนะครับ
โอเค วันนี้เราก็ใช้เวลาเราตั้งใจ
พอสมควร
เราตั้งใจจะมาเผยไต่นิดเดียวนะ เพราะว่าเรามองว่าเดี๋ยววันที่สิบสองอ่ะ มันจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นวันนี้นะ เดี๋ยวจะเราจะถ่ายทอดสดไลฟ์สดงานงานได้นะ
วัน
เดี๋ยวเตรียมตัวเหมือนปีที่แล้วเหมือนเหมือนสองปีที่แล้วอ่ะเราเราเปิดตัวไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย คนดูเยอะนะลุ้นกับเราไปด้วย
ปีนี้เองผมเองก็อยากเห็นเพราะว่าตอนนี้เขาใครที่เป็น super fan นะครับเขามีจดหมายเชิญเนาะไปร่วมงานเปิดตัวที่ สิบสอง ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนะครับใช่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ
อ่า
อันนี้น่าจะมีรอบเดียวไม่มีรอบสื่อนะเพราะว่าเป็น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 แค่
เนี่ย
minor เฉยๆไม่ได้เป็น model change นะครับอ๋ออันนี้กระจังหน้าแน่นอนเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นมีเหตุผลที่แทน
น่ะ
Phantom เป็นไปได้ครับ
ใช่
อาจจะเป็นล้อ ล้อแบบใหม่ เบาะภายในก็จะเป็นนี่
โป่งสัง สังเกตโป่งไหม ผมว่าโป่งน่าจะมีคิ้วมาให้
นี่ใช่ไหม
ใช่มีคิ้วมาให้
ขอบล้อ
ถูก
อืม
มีคิ้วบางๆมา
แต่ขอ
อันนี้ที่ผมคิดไว้นะเพราะว่า
แต่ที่ผมขออย่าเปลี่ยนนะเบาะหนังสีดำลูกค้าชอบ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาทำสถิติกันนะ มิวเอ็กซ์ มิวเอ็กซ์ อะ
อืม
กับการที่ใส่สเกิร์ตแต่งแล้วก็ไปแต่งยังไงกันอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ถามลูกค้าถามอะไรนะ ลูกกลุ่มลูกค้ามัน ชอบไม่ที่มันดิท่านหลายๆนะเขาชอบอะไรที่ อ่า ซุ้มแลดูมีมีมิติ
มีมิติเวลาใส่แล้วมันสวยขึ้น
ใช่ ถูก
ใช่ใช่
เผลอๆมีมาอันนี้อันนี้ด้วยความเดาผมนะแต่ถ้ามันออกมาจริงๆนะที่ดูจากภาพนะ
อ่า
ผมว่าแม่งก็
แต่อยากให้เปลี่ยนนะข้างในสีดำ
เนี่ยดูดิมันเหมือนป่ะเหมือนมีมีมีป่ะ
เป็นไม่ได้ครับเห็นด้วยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เนาะเหมือนเหมือนเหมือนมันใหญ่ขึ้น
มีซุ้มมาให้เลยซึ่งปกติมันไม่มีคิ้วล้ออยู่แล้ว
ฝากระโปรงอาจจะ ใหญ่ขึ้นปรับเปลี่ยนที่ฝากระโปรงด้วย
เฮ้ย
ฝากระโปรงใช่ดูสังเกตไหม
เหมือนเหมือนบางค่าย
เออ
บางค่ายมีแบบนี้ คือใหญ่ขึ้นดูมีมิติ
ไม่เขาเขาเปลี่ยน
อาจจะให้อาจจะให้มันรับกับกระจังหน้าก็ได้เพราะเรายังไม่เห็นกระจังหน้าแต่รูปนิ่งอะเราเห็นแล้วคือมันสวยคือมันรับกันหมดเลยเส้นสายแบบคือแจ่มอะภาษา
ใช่ ตรงเนี้ยฝากระโปรงเปลี่ยนกระจังเปลี่ยนใหม่โฉมใหม่
คือแจ่มเลย แจ่มเลย
ไฟหน้าใหม่
ใช่แจ่มเลยคิ้วล้อใหม่
คิ้วล้อมีให้
ข้างในผมขออนุญาตถ้าเป็นพิเศษนะสีดำอะลูกค้าชอบ
แล้วพอเผลอตัวเริ่มต้นเราใส่ราวหลังคาให้แต่ตัวเริ่มต้นแล้ว
อ่าโอเคเยี่ยมแจ๋วเลย
แจ๋วไหม
แบบนี้ดีเลย
ถูกเลยขายง่ายเลยอะ
หวานเจี๊ยบใช่
สบายแล้วจองไปเลยดีกว่า Active วันนี้แต่อาจจะแต่ละรุ่นก็อาจจะเปลี่ยนไปเนาะอาจจะ Active ก็อาจจะเป็นรุ่นอื่น
ใช่ ไป อืม
Elegant ก็อาจจะเป็นรุ่นอื่น Ultimate ก็เปลี่ยน
ชื่อเปลี่ยนชื่อใช่ไหมอ่าตัวเริ่มตัวกลางตัวท็อป
ถูกต้อง อันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกใช่ไม่แน่ไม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 ่แน่ใจเหมือนกัน
จองก่อนได้ก่อน
จองก่อนได้ก่อนจอง
ใช่เพราะฉะนั้นเรามีราคา
ทีหลังได้ทีหลัง
ที่ที่บอกว่าเราจองก่อนได้เพราะว่าตอนนี้เรามีราคาที่ขายได้
มาละ
อ่าส่วนในเรื่องของส่วนลดเดี๋ยวตรงนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงให้ได้
แต่ถ้าใครอยากได้ สองพันยี่สิบสาม นี้เหลืออยู่หนึ่งคัน อีลิแกนเครื่อง สามพัน
ถูกต้องขาวมุกเออผมก็นึกว่ามีคนขายไปแล้วนะ
สีขาวมุก จัดเลย ส่วนลดเยอะด้วย ส่วนลดเยอะด้วย
เพราะพี่เพนเขาบอกมีคนล็อกไปแสดงว่า
ลูกค้าไม่รับครับซื้อสด
ใช่ใช่ไหม
ใช่ลูกค้าไม่รับก็คือรถมา
บางละมุงปะ
เออบางซ้ายทางนู้นนะทางแถบนู้น
เพราะว่าผมไปตามรถวันนั้นเขา
อืมนะครับ
เขาบอกไม่ทัน
ใครอยากที่ได้ สองพันยี่สิบสาม เครื่อง สามพัน ยังมีเหลือนะส่วนลดเยอะส่วนลดเยอะ
ยังมีอยู่แล้วก็รถกระบะกระบะผมก็ทำการจองมาแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มหมดแล้วนะสองพันยี่สิบสามเริ่มจะหมดแล้ว
เหลืออยู่ไม่กี่รุ่นแล้ว
อาจจะเหลือ V-Cross คันหนึ่งเพราะคันนี้จองแล้ว
แล้วก็มี เอ็ม สามพัน
แล้วก็ตัว
สี่ประตูตัวท็อป
แคปแคปยกสูง Z Auto
โอ้โห
แคปยกสูง ออโต้สีดำ
ครับ
ตัว Z ส่วนลดขนาดนี้ มาเลยคนที่สนใจ
คุ้มค่า
อยากจะใช้รถ Isuzu อยากได้ส่วนลดเยอะๆเรามี สองพันยี่สิบสาม
ไม่ต้องไปซื้อมือสองครับซื้อตัวใหม่
เป็นรถใหม่นะ
สองพันยี่สิบสาม รถใหม่ยังยังไม่จดทะเบียนนะครับ
เป็นรถใหม่ปีใหม่
อืม
แต่ว่ามันเป็นหน้าโฉม สองพันยี่สิบสาม เรามาเรามาพูดพูดคุยกันได้เออแปลกมากเลยเราพอเรามาเน้นขายรถเก่าก็ขายกันได้นะเออ
อ่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอยู่ที่
ที่ขายที่เขาบังคับขายหรือเปล่าเราโดนหนักหรือเปล่าหยอกเล่นหยอกเล่น
ก่อนหน้านี้โดน ก่อนหน้านี้โดนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไม่น่าโดน
ตอนที่โดน ตอนที่ยังโดนหยอกเล่นนะครับก็ทุกคนนะครับ
ยูโรสี่ก็ยังมีอีกเยอะ
ยังมียังมีเยอะยังมีเยอะแคปมีไหม
ยูโรสี่
แคปเตี้ยพอมีไหม
มี
สี่ประตูเตี้ยมีไหม
ไม่มีแล้วตักสั่งตัด
อ่า
dealer โอ้โหเราสต็อกใหญ่สุดในภาคตะวันออกแล้ว
ของเรา ภาคตะวันออก จริงๆนะครับของเราใหญ่จริงนะครับอันนี้ confirm เพราะว่าลูกค้าผมจองเฟนทอมมาตัวล่าสุดเนี่ย
อืม อ่า
หาเป็นเดือนเดือนนะ
คนอื่นมีไหมไม่มีโอ้
ไม่มีลูกค้าโทรเช็คเองเลยนะครับทั่วประเทศไม่มีแต่มาได้ที่ผมเนี่ย
ได้ อ่าสวัสดีครับ
ใช่ ยังไปหมดแล้ว
ยัง โอเค
ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลาเลยแล้วกัน
โคตรหล่อเลยว่ะ
ไปเจอกันอีกทีนึง
เออกล้องสวย
โอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปอยู่บูธด้วยเพราะว่า
ครับ
ผมมีภารกิจ ที่โลตัสพัทยาใต้ไปเยี่ยมชมหากันได้นะครับไปดู teaser ของจริงดูภาพอยากได้ภาพที่เยอะกว่านี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อืม
อะไรกันนะ พากันดู โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
บริษัท
สาม สามคอมเมนต์
ใช่สามคอมเมนต์นะครับ
เราอาจจะไลฟ์ผิดเวลาป่ะ
เออ เอฟ ซี ใช้มาใช่ใช่ใช่
เนาะไลฟ์ผิดเวลา
เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ของเรานะครับก็
โอ้แต่วันนี้ วันนี้กล้องกล้องหล่อจริงว่ะ
เดี๋ยวผมก็ standby นะครับใครอยากมาดูรถก็มาได้อยากทดลองขับก็แนะนำให้โทรนัดล่วงหน้าสักนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะทดลองขับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ครับ ช่วงนี้ก็ยังมี ยอดจองเรื่อยๆอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง
ได้เลย มามาคนเดียวแต่ผมพวกเรายังเงียบอยู่นะเออนะฮะ
เออ โอเคทุกคนก็ก็อย่างว่าแหละเข้าใจตลาดตอนนี้อยู่ในช่วงชะลอการใช้เงินกันอาจจะรอรุ่นใหม่เลยยังไม่กล้าจองอ่ะเราย้ำวันนี้เลยว่าคนที่ลังเลอยู่จองเลย
ตอนนี้ อีกก่อนทิ้งท้ายทิ้งท้ายเดือนนี้เรามีงานใหญ่ Mini Smile Day ไหมครับ ประกาศที่หนึ่งเผื่อประชาสัมพันธ์หน่อยเผื่อว่าคุณเขาอยากแบบไปดูเผื่อไปได้โปรโมชั่นพิเศษอาจจะไปจองในงานก็ได้
เดือนนี้ยังพรุ่งนี้เดือนหน้าดิ
ยังนะเดือนหน้านะก็คือ
ใช่ อ่ะบอกเกริ่นไว้ก่อน
กรกฎาคม
เราอาจจะมีรถตัวนี้
อ่ะ
อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อตื่นเต้นเผื่อเราได้เผื่อผู้ใหญ่เขาจะเห็น
เออเออ อ่าศักยภาพฉายแสงของเราอ่าโอเค
เอามาโชว์ที่งานเออ มิวเอ็กเราปีนี้เราก็ขายกันเยอะ
ใช่ครับ
อ่าเผื่อบอกให้ผู้ใหญ่ได้ยินด้วยเออโอเค
อ่า ก็เหมือนเดิมนะ
<laughs> โอเค
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดนะ
เออเดี๋ยวเรายิ่งไปแข่งไอ้อะไรนะ
ทักษะการขายโอ้
เออได้แชมป์อีกโอ
มีพลมี
้
อ่ะก็วันนี้พอบอกพอผมแล้วก็หัวหน้าผมนะครับขออนุญาตลาไปก่อนวาจาไม่สุภาพกราบขออภัยใช้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเพียงเท่านั้นพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้จะเป็นกล้อง